สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุลมลัคนาธาตุลมกุมภ์ ตุลย์ เมถุนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เรามาพยากรณ์ Random กันนะ Random วันนี้นะคะรักครั้งนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่เพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็ขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแซบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วันหากเพื่อนๆชอบประทับใจสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะธาตุลมกุมภ์ ตุลย์ เมถุนไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ Random ธาตุลมกุมภ์ ตุลย์ เมถุนนะคะรักครั้งนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ลัคนาราศีดูได้นะคะดูลัคนาเป็นหลักแล้วก็ดูราศีประกอบนะ บางทีอาจจะไปตรงกับลัคนาหรือราศีก็ได้นะคะหรืออาจตรงทั้งลัคนาราศีเลยใครไม่รู้ลัคนาตัวเองนะต้องเอาเวลาเกิดมาเทียบดูนะคะว่าเรานั้นอยู่ในลัคนาไหนเนาะโอเคค่ะมาค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะรักครั้งนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ เรามาเช็คพลังงานของเขาก่อนเนาะว่าเขายังมีใจให้เราอยู่ไหมหรือหมดรักเราไปแล้ว เขายังมีใจให้เราอยู่ไหมหรือว่าเขาหมดรักเราไปแล้ว เขายังมีใจให้เราอยู่ไหม หรือเขาหมดรักเราไปแล้วธาตุลม ฮะ The High Priestess Judgment 9เหรียญ เขามีใจให้เราอยู่ไหมหรือว่าเขาหมดรักเราไปแล้วนะคะ คือมันมีในเรื่องของความผูกพันความรู้สึกบางอย่าง ที่เขาเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าความรู้สึกผูกพันตรงเนี้ยมันใช่ความรักจริงๆไหม คือมันเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างอะ ที่เขากำลังสับสนมันเป็นสัญญาณในแบบที่เขาไม่เคยเป็นมาก่อน คือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบรักคนยากไหมธาตุลมเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้รู้สึกรักใครมาตั้งนานแล้วแต่พอเวลาที่เขามีความรู้สึกพิเศษกับใครสักคนนั่นก็คือคุณน่ะ มันก็เลยทำให้เขาไม่แน่ใจว่าอาการแบบเนี้ยมันเป็นความรักหรือเพียงแค่ความหลงชั่ววูบเท่านั้นน่ะ เนี่ย Emperor ก็มาบอกความเป็นตัวตนของเขานะ เขาจะไม่ลงหลักปักฐานเขาจะไม่ฟันธงเด็ดขาดถ้าหากว่าเขายังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเขาภายในใจเนี่ยมันจะเป็นความรักจริงๆหรือไม่สิ่งที่เขาคิดเนี่ยเขามองว่าหรือว่ามันเป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น เพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่จัดการความรู้สึกของตัวเองได้ดีนะคะฉะนั้นเขาจะไม่เชื่อความรู้สึกชั่วครั้งชั่วคราวอาจจะเป็นความรู้สึกที่ถูกชะตาหรือว่าธาตุลมคุณไปทำอะไรให้เขารู้สึกติดอกติดใจหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันเป็นความรู้สึกที่เขา ไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้กับใครเลยนอกจากคุณ เหมือนคุณเข้ามาในชีวิตเขาคุณก็ทำให้เขารู้สึกแปลกประหลาดทำให้เขารู้สึกพิเศษนะคะทำให้เขารู้สึกหัวใจเต้นแรงเต้นเร็วอะเหมือนเข้ามาในชีวิตเขาเหมือนเขาผูกพันกับคุณเร็วมากอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบคนคุยแต่เป็นความสัมพันธ์แบบคนคุยที่เขาเองก็ไม่ได้ปล่อยความรู้สึกออกมาให้คุณรับทราบนะว่าจริงๆแล้วว่าลึกๆอะเขาว่ามีใจให้กับคุณ นะคะ 9เหรียญเนี่ยกวางมองว่าเขาน่าจะติดชีวิตโสดหรือติดชีวิตแบบโลกส่วนตัวการอยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ย9เหรียญนะคะเขาอาจจะแบบไม่แน่ใจอะว่าถ้าวันหนึ่งคุณกับเขาจะต้องเป็นอะไรกันเนี่ยเขาจะสามารถทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีหรือเปล่า นะเพราะว่าเหมือนเขาอะบอกเลยเขาเป็นคนที่รักตัวเขาเองมากนะ เขาเป็นคนคนหนึ่งที่แบบว่าดูแลตัวเองมาอย่างดีนะคะฉะนั้นการที่เขาจะลงทุนกับความรักครั้งเนี้ยเหมือนเขาต้องแน่ใจจริงๆว่าเนี่ยมันคือความรัก นะคะ โอเคทีเนี้ยเรามาดูไพ่ The High Priestess กันหน่อย ความรู้สึกลางสังหรณ์นี้มันเนี่ยมันมีความรู้สึกอะไรลึกๆอยู่ในใจเขาอะสิ่งที่เขาไม่แน่ใจอะ High Priestess ค่ะ อะไรที่เขาไม่แน่ใจ8เหรียญเนี่ยเขากำลังทบทวนตัวเองอยู่ในใจนะเนี่ยว่าเอ๊ะมันใช่ความรักหรือเปล่าบางทีเขาอาจจะพยายามแกล้งห่างคุณหรืออาจจะใช้วิธีอะไรสักอย่างเพื่อเช็คความรู้สึกของคุณน่ะ ว่าคุณน่ะรู้สึกยังไงกับเขาและคิดยังไงกับเขาคือเขาชอบทดสอบทดลองอะธาตุลมคนคนเนี้ยเป็นคนชอบทดสอบทดลอง ประมาณว่า เล่นกับอารมณ์อะ <chuckles> เล่นกับความรู้สึกเราอะเหมือนเขาอยากจะเห็น action ของเราว่าคุณน่ะจะ action ยังไงกับเขาแต่เขาจะไม่ถามอะไรคุณตรงๆนะเขาจะมีวิธีของเขาก็แล้วกันที่เขาจะสื่อสารกับคุณอะเนาะ บางทีเขาก็หายไปไหมล่ะ หายไปแบบคุณจะยังไงกับเขาเนี่ย8เหรียญ The Wheel of Fortune ใช่ค่ะเขาถูกชะตากับคุณนะแต่เขาว่าอาจจะยังไม่ยอมรับความรู้สึกนี้ เพราะว่าเขาอะรู้จักตัวเขาดีนะคะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้รู้สึกอะไรกับใครง่ายๆเขาเหมือนก้อนหินก้อนหนึ่งอะ ที่กว่าใครสักคนจะเข้ามาปลุกจิตวิญญาณในร่างก้อนหินเนี้ยมันค่อนข้างยากนะคะ เขารู้สึกว่าเขารักตัวเองมาดีเสมอเขาเคยคิดนะเขาไม่ต้องการ passion ในเรื่องนี้เลยอะแต่เขาอะดันมาหวั่นไหวกับคุณอย่างเงี้ยนะคะแต่เขาอะจะเป็นคนที่เก็บอาการเก่งเก็บความรู้สึกเก่ง ซึ่งตัวธาตุลมอะคุณอาจจะไม่สามารถเดาได้เลยด้วยซ้ำไปว่าลึกๆแล้วอะเขามีใจนะ ไพ่อัศวินเหรียญเขาคิดช้านะ ฉะนั้นนะถ้าคุณต้องการเห็นความชัดเจน จากเขาตอนเนี้ย มันเป็นอะไรที่ใช้เวลาคุณไม่สามารถที่จะกดดัน <chuckles> ให้เขารีบชัดเจนกับคุณได้เด็ดขาดถ้าคุณกดดันเขาหรือเขารู้สึกว่าทำไมคุณถึงอยากได้ความชัดเจนกับเขาขนาดนั้นน่ะเขาก็จะไป มองในเรื่องของเหตุผลหรือเป็นเรื่องของอคติทันทีเขาอาจจะมองว่าคุณกำลังจะมัดมือชกเขาใช่ไหมหรือคุณมีอะไรจุดประสงค์อะไรไหมที่จะเอาผลประโยชน์จากเขาคือเขาจะมองไปในมุมนั้นเลยฉะนั้นคนคนนี้เขาอะเป็นคนที่ตกตะกอนความคิดและคือต้องเป็นคนที่แน่ใจจริงๆอะว่าความรู้สึกนี้มันเป็นความรักนะคะ โอเค คุณรักใครอะ ธาตุลมคุณรักก้อนหินเหรอ ก้อนหินก้อนหนึ่งที่อาจจะต้องใช้เวลานับพันปี กว่าน้ำจะซึมลงหิน กว่าหินนะคะ จะกร่อน <laughs> แทงทะลุไปถึงจิตวิญญาณ มันต้องใช้เวลานานขนาดไหนอะ เอาเป็นว่าถ้าคุณอะ อยากคบกับคนนี้จริงๆอะ คุณต้องใช้เวลากับเขานานมากๆอะ บางทีกว่าคุณจะได้แต่งงานกับเขา คุณอาจจะใช้เวลานานนับปี คือเริ่มจากฟีลคนคุย ใช้สถานะคนคุยก็นานหลายปีอย่างเงี้ย กว่าจะได้เป็นแฟนกันอยู่ในสถานะแฟนอีก แล้วกว่าจะได้แต่งงานอีกอะ เนี่ยมันจะอารมณ์นี้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ มาดูซิว่าความรู้สึกลึกๆของเขาเลยนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ขอส่วนลึกในใจเขา ที่ตัวเขาอาจจะไม่ได้รู้ตัว มาดูซิไพ่อยากบอกอะไร ความรู้สึกลึกๆเขารู้สึกยังไงกับคุณ Devil เลยแฮะ Oh my god ทะลึ่งบ้องกระบองเพชรมาก Devil เขาคิดแบบเรื่องบนเตียงกับคุณเหรอนี่ 18 บวกอย่างนี้เหรอ ดูไพ่ดิ โอ้แซ่บเวอร์ Devil ไม่อยากจะพูด เป็นคนเงียบ เงียบเงียบนะ ภายนอกดูเหมือนเขาจะไม่สนใจเรื่องแบบนี้นะ แต่ว่า <laughs> ไม่พูดไม่ได้เนาะ Devil มันขึ้นมา เห็นปะ แสดงว่าเขาจะต้องแบบ มีอารมณ์อะไรบางอย่างกับคุณน่ะ มีความดึงดูดในด้านเสน่หาไหมล่ะ เหมือนเขามีอาการอะอาการบางอย่างที่เขาจะต้องเก็บกดเอาไว้อย่างเงี้ย Devil มาเลย คุณเป็นคนมีเสน่ห์น่าดึงดูดนะ ที่เขารู้สึกว่า เขาจะต้องอดใจให้ไหว <laughs> คุณโชคดีที่ว่าคุณเจอคนที่จิตแข็งเนาะ เขาเป็นคนจิตแข็งนะ ถึงแม้ว่าเขาจะอยากใกล้ชิดคุณมากมาย อยากแนบกายแนบใจ เขาก็ไม่ได้แสดงความหื่นออกมา โอเค สรุปเลย เขารู้สึกหื่นกับคุณค่ะ Devil นี่อ่ะ อันนี้คือปัญหาแหละ <laughs> ปัญหาตรงนี้เห็นปะ เขาเนี่ย อย่างที่บอกไปเหมือนเขาไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ ความรู้สึกนี้มันเป็นความรักหรือว่ามันเป็นแค่ อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น ดูต่อ มาดูซิ รู้สึกลึกๆยังไง เป็นความผูกพันก็ได้นะ Devil เนี่ย แต่ถ้ามาใบเดียวอย่างเงี้ย มันเป็นความหื่นของเขาอะค่ะ โอเค 10 ไม้เท้าโห แสดงว่าเขาก็ต้องแบบเก็บอารมณ์เก็บอาการกับคุณอย่างแรงกล้าเลยดูสิ 10 ไม้เท้าอึดอัดอยากระบาย อยากทำอะไรตามใจตัวเองเงี้ย แต่ว่าศีลธรรมเนาะ ศีลธรรม มันก็มากุม พฤติกรรมของเขาไว้อะ ไม่ให้เขาแสดงอะไรที่ มันไม่เหมาะสมออกมานะคะ ฉะนั้นถ้าคุณกับเขาอยู่กัน2ต่อ2มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะ แต่คนคนนี้บอกเลยเขาไม่ฉวยโอกาสนะ เขาไม่ฉวยโอกาส สมมุติถ้าคุณไม่พร้อมหรือถ้าคุณแบบปฏิเสธอะไรเงี้ย เขาก็เป็นคนหนึ่งที่สุภาพบุรุษนะ สุภาพสตรี สุภาพบุรุษอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าแบบธาตุลมคุณเปิดเมื่อไหร่แล้วก็กวางมองว่าร้อนแรงแน่นอนเลย <laughs> เฮ้ย บางคนอาจจะคบกับชาวต่างชาติด้วยหรือเปล่า ฟีลแบบมีชาวต่างชาติต่างภาษาเข้ามาด้วยนะคะ มาดูซิ โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลย อ่านไพ่ธาตุลมเนี่ยฮะ มีไพ่3เหรียญ โอเค เขารู้สึกยังไงส่วนลึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย เฮ้ย เป็นไพ่1ถ้วยนะ แสดงว่าเขารู้สึกครบทุกรสชาติกับคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นความคลั่งไคล้หลงไหล กลิ่นฟีโรโมนอะไรมาหมดเลยอะ แล้วก็เป็นเรื่องของความรู้สึกก็ใช่ ความรู้สึกที่เป็นในแง่มุมของความรักก็ใช่เหมือนกัน ตอบโจทย์เขานะ แล้วก็มีไพ่ Hermit โอ้โฮ เขาเก็บกดอะไรหรือเปล่า เขาอัดอั้นตันใจอะไรหรือเปล่า ฟีลแบบว่าเขาไม่ได้มีโอกาสได้ตื่นเต้นแบบนี้มานานแล้วอะ คือไม่มีใครมากระตุ้นต่อมอะไรแบบเนี้ยได้เท่ากับคุณแล้วอะ คือจริงๆคุณอาจจะไม่ได้ไป อ้อยอะไรเขาเลยนะ ไม่ได้แจกน้ำอ้อยให้เขาด้วย คืออาจจะเป็นบุคลิกภาพของเรา อย่างเงี้ยที่เราเองก็ดูแลร่างกายตัวเองเนาะ เราดูแลบุคลิกตัวเองทั้งภายนอกภายในอะ เราแต่งตัวดี เราใช้น้ำหอม คือเราเป็นคนสะอาดสะอ้านน่ะ อาบน้ำวันหนึ่งก็หลายรอบเหมือนกัน คือมันดู perfect จากภายนอกแล้วก็ภายใน คุณอาจจะเป็นคนที่มี energy ที่ดีจากข้างในแล้วก็ข้างนอกอะค่ะ เนี่ยมันทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายนะ Aroma Therapy เขารู้สึกว่าเขาชอบอยู่ใกล้คุณ เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณน่ะ ถึงแม้จะไม่ได้อะไรมากนะ แค่นั้นน่ะเขาก็มีความสุขแล้ว แต่ถ้าเขาได้อะไรมากกว่านี้ เขาคงรู้สึกดีมากๆอะ เขาจะรู้สึกแบบว่าเหมือนได้ระบาย เหมือนได้ปลดปล่อยอย่างเงี้ย แต่แค่เขาได้พูดคุยกับคุณ ได้สื่อสาร ได้เห็นมุมมองความคิดคุณน่ะ เขาก็มีความสุขมากๆแล้วนะคะ โอเค คุณเห็นเขาเงียบๆนิ่งๆอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นฟิวชั่นหนึ่งกับเขา อีกด้านหนึ่งของเขา ถ้าคุณได้คบกับเขาไปมากกว่านี้ โอเค เขาก็ดูน่าจะเป็นคนแซ่บเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าพูดถึงแบบวันนึงเราเป็นแฟนกันนู่นนี่นั่นอะไรกันอย่างเงี้ย นั่นแหละเรื่องอย่างว่าเนี่ยแซ่บนะ บอกไว้ก่อน ฉะนั้นอย่าไปตัดสินเขาที่ภายนอกนะ ว่าเขาไม่ได้เรื่อง มันต้องดูกันยาวๆนะ อ่ะ มันมีไพ่ Hermit มานะคะ กวางอยากรู้ไพ่ Hermit ใบเนี้ย เขาว่าเป็นคนที่เหงามานานเนาะชีวิตเขาเนี่ย คือชีวิตปล่อยตัวเหงาอะ ปล่อยตัวเหงา ปล่อยความรู้สึกให้ตัวเองรู้สึกเหงาๆ เรื่องความรักมัน เหมือนเขาไม่ได้สัมผัสตรงนั้นมานานแล้วอะ จุดนั้นมานานมากแล้วอะ เขาก็อาจจะจำไม่ได้ว่าเวลาที่เขามีอาการรักใครเนี่ย มันจะต้องรู้สึกแบบไหนบ้าง Hermit แต่เขาก็น่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีมาก่อนนะ ดูไปแล้วอะ ไม่งั้นเขาคงไม่ปล่อยตัวแบบ ปล่อยตัวให้ตัวเองเหงามาขนาดนี้หรอก Hermit มาบอกอะไรอะ 8ไม้เท้าเนาะ <chuckles> เป็นคนเก็บความรู้สึกจริงๆอะ เนี่ยเห็นปะ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกมากๆ คือชีวิตเขาไม่เคยซื้อกิน แล้วก็ คือแบบว่าถ้ามีความรู้สึกอะไรอะ รู้สึกอะไรพันนั้นอะ เขาก็จะใช้วิธีการไปนั่งสมาธิสวดมนต์ก็ได้นะเนี่ย Hermit เนี่ย ความรู้สึกเนี่ยที่มันหวั่นไหวไหวติงเนี่ย วิธีของเขาคือไปนั่งสวดมนต์นะคะ หรืออยู่กับตัวเองนี่แหละ ทีนี้เรามาดูกันสิธาตุลมและตัวคุณน่ะ คุณน่ะรู้สึกยังไงกับเขา อยากรู้ energy ธาตุลมจังเลยนะว่าตัวธาตุลมอะคุณรู้สึกยังไงกับเขาจ๊ะ ธาตุลม The Sun ชอบเขาใช่ไหม The Sun ชอบเขาจ้า ดูสิโอ้โฮราชินีไม้เท้า ก็ไม่แปลกอะ ไม่แปลกเลยว่าทำไมเขาถึงรู้สึกหื่นกับคุณหรือรู้สึกอะไรบางอย่างกับคุณ เพราะคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์จากภายนอกเนี่ย อย่างที่กวางบอกทั้งภายนอกภายในนะ ดูไพ่นะจ๊ะ ราชินีไม้เท้าเนี่ยคือเป็นคนทำงานเก่ง คือเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้วอะ เป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้ว มีแรงดึงดูดนะคะ และยิ่งคุณมีความรู้ความสามารถอะ มันยิ่งเพิ่ม damage ทำให้เขารู้สึกกับคุณไปใหญ่ แสดงว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ perfect สมบูรณ์นะเนี่ย ในสายตาเขาเนี่ย แล้วคุณเองก็ชอบเขาเหมือนกันนะคะ เขาเองก็น่าดึงดูดเหมือนกัน ทรงคุณน่ะเหมือนคุณชอบคนแบบนี่แหละ อย่างนี้แหละ ยากๆแบบนี้แหละคุณชอบธาตุลม มันดูท้าทายดี มันดูเล่นตัวดี ถ้าคุณสามารถที่จะ ให้เขามาอยู่ในชีวิตคุณได้ แสดงว่าคุณจะต้องเป็นคนที่เจ๋งมาก เอาจริงๆถ้าคุณทำได้นะ เพราะว่าเขาอะเป็นคนที่แบบรู้สึกอะไรยาก แต่ถ้าดูจากไพ่เนี่ย เหมือนเขาอะจะรู้สึกอะไรกับคุณแล้วนะ หรือว่าคุณตั้งใจอ้อยก็ไม่รู้นะ อันนี้นะคะ <chuckles> โอเค คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ Hangman ใช่ค่ะ คุณรู้สึกว่าเขาจีบยาก เข้าถึงยาก แล้วคุณก็เดาความคิดความรู้สึกเขาไม่ออกด้วย เพราะว่าบางทีคุณก็ไม่ได้เห็นท่าทีอะไรที่จะบ่งบอกว่าเขาชอบเราเลย มันอาจจะมีหลุดมาบ้าง แต่มันก็ คลุมเครือ มันคลุมเครือลักษณะแบบว่า มันจะใช่เหรอวะ เขาจะชอบเราเหรอวะ บางทีเขาก็ดูเหมือนสนใจเราเนาะ แต่บางครั้งเขาก็ดูเงียบไปเลย นะคะ รู้สึกเนี่ย The Moon เนี่ย ใช่ คุณไม่เข้าใจเขาจริงๆ คุณอ่านเขาไม่ออกนะ ตัวคุณน่ะอ่านเขาไม่ออกจริงๆ จริงๆ ตัวคุณอาจจะเป็นคนมีเซนส์ คือคุณก็เป็นคนมีประสบการณ์ในการอ่านคนเนาะ แต่พอคุณมาเจอเขาคนนี้คุณรู้สึกว่ามันยากมากเลยนะ The Moon เขามี character ที่แบบกำแพงเขาเยอะมากๆอะ ราชาเหรียญแต่เขาโคตรเท่เลย คุณชอบความเงียบความนิ่งของเขาเนี่ย อารมณ์แบบหินวางไว้บนโต๊ะอะ แล้วเดี๋ยวฉันจัดการเองฉันจะพยายามทำให้หินมันขยับเองอย่างเงี้ย นะคะ คุณชอบเขาค่ะ เขาอะถูกสเปคคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ชอบอะไรยากๆอยู่แล้ว คุณชอบความท้าทาย คุณไม่ชอบอะไรที่มันได้มาง่ายๆ ทุกเรื่องในชีวิตเลย ทุกเรื่องในชีวิตนะ ธาตุลมเป็นคนพึ่งพาตัวเองนะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อาจจะมีโชคเข้ามาช่วยบ้าง แต่คุณก็ไม่เสมอไปนะ ที่จะใช้เรื่องดวงเรื่องโชคเข้าช่วยเนี่ย แม้กระทั่งเรื่องความรักอะ คุณก็รู้สึกว่า เอ้ย ชีวิตฉันมันยากหมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียน คือคุณต้องตั้งเป้าหมายเลย การงานคุณอยากสำเร็จอะไร การเรียนคุณอยากสำเร็จอะไร หรือธุรกิจคุณต้องการสำเร็จอะไรเนี่ย คุณก็จะได้มาด้วยความสามารถของคุณ แม้กระทั่งเรื่องของความรัก ยังจะต้องมาเจอด่านอะไรแบบนี้อีก <chuckles> แล้วถามว่าธาตุลมแคร์ไหม ไม่แคร์ ฉันไม่สน ฉันอยากได้คนนี้ ฉันต้องได้จ้ะ จบไหม ขอดูไพ่ The Moon นะคะ The Moon มาบอกอะไร The Moon มาบอก5ถ้วย <chuckles> คือเขาอะเป็นคนที่ทำให้เราขาดความมั่นใจ เราเป็นคนที่มั่นใจมาทุกรุ่นทุกระดับนะ เรื่องของความสัมพันธ์ คุณไปจีบใครคุณก็ติดนะธาตุลม ไม่มีใครที่คุณคิดอยากได้แล้วไม่ได้ แต่กับเขาคนนี้ได้ยากที่สุด เอาจริง เนี่ยเห็นปะ คือคุณรู้สึกว่าฉันต้องมาแพ้ให้ตานี่จริงๆหรอ แพ้ให้เยนี่จริงๆหรอ ทำไมมันจะดูยากขนาดนั้นน่ะ 5ถ้วยเนี่ย แต่คุณก็ไม่ยอมแพ้นะ เราแค่รู้สึกท้อแท้ใจเฉยๆ เอามาดู ราชินีถ้วยนะคะ อีกใบหนึ่ง แล้วก็มีไพ่ราชินีดาบ เราก็พยายามที่จะแบบว่าวางตัวใส่เขาดูไม่สนใจเขา พยายามที่จะทำแบบที่เขาทำกับเรานะ แต่ในใจก็แบบคือรู้สึกแบบอยากใกล้ชิดอะ ในใจก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันจะต้องวางตัวกับเขายังไง แต่เวลาที่เขานิ่งไปคุณก็ไม่ตามง้อนะธาตุลมคุณไม่มีทางง้อแน่นอน แต่เวลาที่เขากลับมาอย่างเงี้ย หรือเวลาที่เขาพยายามเข้ามาคุยกับเราเงี้ย คือเราก็จะต้องทำตัวยังไง เราก็ต้องคุยกับเขาไปสิ <chuckles> ใช่ไหม มันเหมือนคุณน่ะวางตัวยาก ไม่รู้จะต้องทำยังไง ถ้าอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นน่ะ โอเคต่อ เฮ้ย ความรักครั้งเนี้ยคุณเหนื่อยอะไรธาตุลม ความรักครั้งเนี้ยคุณเหนื่อยอะไรคะ คุณเหนื่อยอะไรเอ่ยธาตุลม ธาตุลมเหนื่อยอะไร The Star The Star Hierophant เหนื่อยกับอะไร อัศวินไม้ 10 ดาบ มันเป็นความหวังของคุณเนาะ มันเหมือนมีความหวังค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ย ดูสิขนาดเปลื้องผ้าแบบเนี้ย คือดูไพ่นะ ไพ่ The Star เห็นผู้หญิงเปลื้องผ้าใช่ปะ แล้วก็มีไพ่ Hierophant เนี่ยเป็นไพ่เปรียบเสมือนพระ เย้ายวน คือเขาก็ยังไม่ไหวติงเลย แต่เชื่อป่ะจิตลึกๆเขาอะ เขามีหวั่นไหว อย่างที่ไพ่เปิดเนี่ย ต่อให้เขาธรรมะธัมโมแค่ไหนนะคะ สวดมนต์ยังไงอะ พอเขาเห็นคุณแบบเนี้ยปุ๊บ เขามีหวั่นไหวแน่นอนเชื่อดิ อัศวินไม้เท้า อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องแบบไปเปลื้องผ้าแบบนี้ ไม่ใช่นะ ตามไพ่นะคะ ที่เป็นการเล่าเรื่องเนี่ย หมายถึงเสน่ห์ในตัวคุณเนี่ย ความเย้ายวนของคุณ ความน่ากอด ความน่าหอน น่าหอม ความน่ารักของคุณเนี่ย มันยั่วยวนเขาขนาดเนี้ย เขายังหนีไปสวดมนต์ได้อะ คุณคิดดูก็แล้วกัน อัศวินไม้เท้านะคะ เห็นปะ มันเป็นไพ่ของแรงดึงดูด เนี่ย มันเหมือนคุณก็พยายามจะมีการโปรยเสน่ห์บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ 10 ดาบ แต่เขาก็ยังแบบทำทีท่าเมินเฉย ทำทีท่าปฏิเสธเราเนี่ย คุณเหนื่อยตรงเนี้ย คุณเหนื่อยที่คุณต้องเข้าหาเขาก่อน หรือคุณรู้สึกว่าทำไมคุณจะต้องพยายามลงทุนขนาดนี้ คุณไม่เคยลงทุนกับใครขนาดนี้นะ เอาจริงธาตุลมไม่เคยลงทุนกับใครขนาดนี้เลย แต่มันก็ท้าทายดีไม่ใช่หรอ คุณชอบความท้าทาย นะคะ ฉะนั้นจักรวาลก็ส่งคนที่น่าท้าทายมาให้คุณได้ผจญภัยกับเขา นะ 4ถ้วยเนี่ย คือเขาเป็นคนที่รับความรักจากคุณไว้ด้วยนะ เหมือนรับอะไรดีๆไว้นะ แต่แกล้งทำทรงแบบไม่สนใจอ่ะ คุณน่าจะเหนื่อยตรงนี้แหละ โอเคธาตุลม และเขาอะเขามีเหนื่อยอะไรกับเราไหมอะลองมาเปิดดิเขามีอะไรที่เหนื่อยกับเราบ้างไหมอะ มีไหม2ถ้วยเฮ้ย โอ้โฮเขาสบายชิลๆมากกว่าคุณอีกแล้วเขาก็มีความสุขด้วยนะคะที่คุณน่ะ เป็นคนให้แล้วเขาเป็นผู้ได้รับก่อน เขามีความสุขด้วยนะ เขามีความสุขอะเวลาที่คุณแบบสนใจเขาหรือให้ความสำคัญกับเขาเนี่ยโอ้โฮ Magician เขาจะไปเหนื่อยอะไรอะเขาก็ใช้จิตวิทยากับคุณเนี่ยเห็นเปล่า Magician คือเป็นคนที่ชอบทดสอบ แล้วก็ทดสอบกับความรู้สึกเราด้วยอะ ถ้าเขาอยากเห็น action อะไรจากคุณแล้วถ้าเขาได้เห็นนะเขารู้สึกว่าเขาประสบความสำเร็จเขารู้สึกว่าเขาสมความปรารถนาอย่างเงี้ยบางทีเขาก็เดินเกมในความสัมพันธ์เหมือนกัน ราชาถ้วยเห็นเปล่าทดสอบไปทดสอบมาสุดท้ายอาจจะตกหลุมรักคุณเองด้วยซ้ำไป เขาก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าชีวิตเขาเนี่ย จะมีใครสักคนที่อยู่ในชีวิตเขานานขนาดนี้นั่นก็คือคุณ แล้วคุณก็อาจจะไม่คิดด้วยคือชีวิตฉันก็ไม่เคยพยายามเพื่อใครขนาดนี้เช่นกัน <chuckles> แต่ฉันก็ทำไปแล้วเพราะอะไรเพราะคุณอาจจะตกหลุมรักเขาด้วยเหมือนกัน The World แล้วก็มีไพ่เด็กเหรียญเขาไม่ได้รู้สึกเหนื่อยอะไรเลยค่ะเขารู้สึกสบายมากเขาแค่สับสนกับตัวเองเฉยๆอะถามว่าเหนื่อยอะไรไหมคุณทำให้เขาเหนื่อยไหมไม่คุณทำให้เขามีความสุขมากแต่คนที่เหนื่อยน่าจะเป็นธาตุลมไหมล่ะ ธาตุลมฟีลคุณน่าจะเหนื่อยจริงๆนะคะแต่เวลาที่เราจะไปจริงๆนะบทที่เราจะไปเราไม่เอาเราขี้เกียจทุ่มเทให้เขาแล้วอะเขาก็จะมี action อะไรบางอย่างที่โน้มน้าวจิตใจเราให้เรารู้สึกว่าเราอยากดูเรื่องราวของเราสองคนต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงเขาก็อาจจะมีลูกไม้เข้ามาหยอดเข้ามาต่อเข้าอยู่ๆก็เข้ามาพูดด้วยแบบมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือถ้าวันหนึ่งอยู่ๆเขาหายไปจากชีวิตคุณมันจะเป็นบททดสอบอะไรของเขาก็ไม่รู้นะแล้วคุณก็เงียบใส่เขาเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่ง ถ้าเขาอยากกลับมาเขาก็จะกลับมาคุยแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะไม่มีคำอธิบายใดๆว่าเขาหายไปทำไม โอเคไหมล่ะทำไมติดต่อไม่ได้ นะฟีลมันจะมาแบบนี้เลย เฮ้ยมาดูซิว่า รักครั้งนี้มีโอกาสพัฒนาไปมากกว่านี้ไหม อยู่กับก้อนหินเนี่ยมีโอกาสพัฒนาไปมากกว่านี้ไหมล่ะธาตุลม ไพ่เปิดหน่อยจ้ะเปิดให้ธาตุลมหน่อยเร็ว7ถ้วย มีโอกาสพัฒนาไปมากกว่านี้ไหมอะ7ถ้วย Temperance เด็กไม้ หรือว่าจะเป็นสายต่ออุ๊ย Lover แล้วก็มีไพ่7ไม้เท้าพัฒนานะแต่เหนื่อยจริงๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาคือต้องสู้ กับจิตใจจริงๆอะธาตุลมแล้วคุณจะสามารถเอาชนะใจเขาได้นะสุดท้ายอะถ้าเขาได้คบคุณหรือได้ตกลงปลงใจที่จะเป็นอะไรกับคุณเนี่ยไพ่ Lover มาเขาจะรักคุณมากเลย เขาจะรักคุณแบบคลั่งรักออกอาการคลั่งรักเลย ฉะนั้นน่ะเขาอาจจะไม่ได้ทำหน้าที่ฟีล ความสัมพันธ์ อะไรที่มันนอกกรอบให้คุณได้เห็นนะ คุณจะไม่ได้รู้จักความโรแมนติกเขาหรอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนโรแมนติกยังไง ถ้าตราบใดก็ตามที่เขายังไม่ได้แน่ใจในความสัมพันธ์นี้แล้วเขายังไม่ได้เอ่ยปากคบคุณหรือตอบรับการคบในครั้งนี้ เขาจะไม่แสดงความโรแมนติกออกมา เขาก็จะไม่แสดงความหื่นออกมาด้วย เขาจะเก็บเอาไว้ แต่ถ้าวันใดก็ตามที่มันอยู่จุดหนึ่งจุดที่เราคบกันเป็นแฟน เป็นสามีภรรยานะแซ่บมากบอกเลยว่าเบอร์แรงนะคะ เขาจะเป็นคนที่ in love มากๆ เห็นปะเจ็ดถ้วย Temperance เขาเป็นคนที่ชอบทำบรรยากาศ feel แบบว่าให้คนรักมีความสุข บรรยากาศแบบ aroma therapy อะไรอย่างเงี้ย คือดุจราวอย่างกระเทพนิยายเจ้าหญิงเจ้าชายเนี่ย คุณจะเห็น feel นี้เลย นะคะ คุณอาจจะมองผิวเผินแบบตอนนี้นะเขาไม่โรแมนติกอะไรเลยอะนิ่งมากอะ ลองเป็นแฟนเขาก่อน มีโอกาสพัฒนาแน่นอน ถ้าคุณอยู่ในจุด ที่อดทนรอเวลาจริงๆ จนกว่าเขาจะแน่ใจความรู้สึกตัวเองนั่นแหละว่า เขาคงรักคุณจริงๆแล้วล่ะ ก็อาจจะนานนะ ดูท่าแล้ว มีบทเรียนอะไรที่เราจะต้องเรียนกันอีกไหมอะกว่าจะได้เป็นแฟนโถทั้ง ดูซิมีบทเรียนอะไรที่เราต้องเรียนอีกไหมธาตุลม9ดาบ คุณจะคิดมาก คุณจะเป็นประสาทกับความสัมพันธ์นี้ คุณจะเหนื่อย คือจิตตก เพราะคุณคิดถึงแต่เขา แล้วคุณก็ไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหม คือเขาคิดถึงแน่นอน คิดถึงคุณอยู่ในใจ แต่เขาอะจะไม่แสดงออกให้คุณรู้เด็ดขาด คุณอาจจะต้องแลกกับความ อะไรเขาเรียกว่าโรคไมเกรนไหมกินพารา กว่าคุณจะได้คบเขาเนี่ยคุณก็กินพาราหมดไปหลายแผงเหมือนกัน9ดาบ5เหรียญแต่ถ้าคุณชอบเขาแล้วคุณพยายามตามตื้อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย คือคุณก็จะอยู่ในจุดที่ตื้อจริงๆนะเอาจริงๆเหนื่อยนะเท่าที่กวางมองอะ เหมือนเป็นด่านเคราะห์ยังไงก็ไม่รู้อะ ด่านเคราะห์รักอะไรอย่างงี้เปล่า2ดาบ เนี่ยคุณก็จะงงความลังเลของเขา แต่4ไม้มานะจ๊ะเห็นเปล่าโอ้โฮกว่าจะ Happy Ending ไพ่ Death นะคะ อะคุณกับเขาจะต้องเจอบทเรียนอะไรมันมีบทเรียนที่คุณสองคนต้องพลัดพรากด้วย อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ หายกันไปซึ่งคุณมันอาจจะเป็นตัวเราที่เรารู้สึกเราเหนื่อยอะ เราเหนื่อยเรารู้สึกว่าทำไมเราต้องไปวิ่งไล่ตามขนาดนั้นนะทั้งๆที่ตัวคุณเองก็ชอบอะไรยากๆไม่ใช่เหรอนี่ไงความยากที่คุณกำลังเผชิญไงในสิ่งที่คุณชอบตอนแรกๆมันสนุกดีนะ แต่พอนานๆไปคุณมองว่ามันยากเกินไปไหมอะมันก็ระดับแบบปีนเขาหิมาลัยอย่างเงี้ยแบบเคยดูหนังอินตราเดียเปล่าเวลาที่เราแบบว่าจะเกี้ยวใครสักคนน่ะคือเราก็วิ่งเล่นอยู่บนภูเขาหิมาลัยหลายรอบเหมือนกันก็เหนื่อยเหมือนกันน่ะ เนี่ยไพ่เดทเข้ามามันจะเป็นช่วงหนึ่งที่คุณกับเขาพลัดพรากช่วงที่คุณรู้สึกว่ามันควรจบได้แล้วคุณเหนื่อยมากพอแล้วอะแต่สุดท้ายมันเป็นไพ่4ไม้เท้าด้วยเนาะ4ไม้เท้ามันอยู่ตรงเนี้ยมันบอกถึงความสมหวัง ความรักที่คุณกับเขาอาจถึงขั้นแบบแต่งงานกันนะแต่มันจะต้องอยู่ในจุดที่แบบ คือแบบกูเหนื่อยมากอะอะไรอย่างงั้นนะคะโอเคฉะนั้น ขอบทสรุปเลยแล้วกัน บทสรุป ความสัมพันธ์4เหรียญนะจ๊ะ4เหรียญ7ดาบ เห็นปะ เก็บความรู้สึกเอาไว้ลับๆ แต่มันเป็นความรู้สึกที่มีคุณค่าและล้ำค่ามากนะ เราต่างคนต่างแอบชอบกัน มีใจให้กัน แต่เพียงแค่ว่าคนหนึ่ง action มากกว่าอีกคนหนึ่ง เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เงียบมาก ส่วนคุณก็ อาจจะเป็นคนที่แสดงออกมาก ระหว่าง extrovert กับ introvert อะ แล้วก็มีไพ่8ดาบ 8ดาบใช่ คุณจะต้องอยู่ใน feel แบบสื่อสารกันด้วยพลังจิตอะบางครั้งเขาหายไปหรือบางครั้งอะเราจะต้องอ่านใจอ่านทิศทางความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องใช้พลังจิตเยอะมากกับคนคนเนี้ย ใช้วิธีการสื่อสารแบบปกติไม่ได้ด้วยนะ พยายามสื่อสารกับเขาแบบปกติแล้ว แต่คุณรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ปกติ นะคะ ทำไมเราจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่เดาอะไรขนาดนั้นว่า มันจะต้องเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณน่ะจะเครียด กับสิ่งที่คุณไม่รู้เลยว่าเขาอะรู้สึกยังไงกับเรากันแน่นะคะ โอเคนะ เรามาดูราศีที่เกี่ยวข้อง กวางเห็นเป็นชาวพิจิกนะจ๊ะ เห็นเป็นชาวมิถุน เห็นเป็นชาวธนู เห็นเป็นชาวพฤษภ เห็นเป็นชาวกุมนะคะ เป็นชาว กัน เป็นชาวมีน เป็นชาวเมษ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดี